กล้วยนากเมื่อคราวที่แล้วที่เห็นว่ากำลังจะมีดอกค่ะนี่ออกดอกออกลูกมาแล้ว กำลังงามเลย หนึ่งเดือนผ่านไปได้แค่นี้เดี๋ยวป้าส้มต้องมาตัดใบนี้ทิ้งค่ะ เพื่อไม่ให้เขา มาโดนลูกเนาะ โดนแล้วลูกก็จะเสียหายช้ำ ใบธงของเขาเนี่ยค่ะตัดทิ้งเลย จะได้ไม่โดนลูก ส่วนเครือแรกที่ออกไปก่อน นี่แน่นมากเลย ดูสิดูสิดูสิ ดูสิ โอ้โหนี่ค่ะ ดูลูกใหญ่มาก เกือบเท่าแขน ทำยังไงดีจะวัดยังไงดีเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่เลยหวีบนเนี่ยใหญ่มากแต่หวีล่างก็ไม่เท่าไหร่ตึงๆแล้ว เอ๊ะจะตัดได้หรือยังเนาะน่าจะได้แล้วเนาะ ถ้าไม่ตัดเดี๋ยวอดกินค่ะ